ร้อยสองร้อยลบเลย ที่เหลืออาจารย์ทำได้ไหมนี่ ทีนี้ต้นจะได้ออมแล้วแหละ แล้วต่อไปที่นี่คนหนึ่งหนึ่งคนแล้วคนที่สองจะออมต่ออีกทีแล้ว ลบไปออมตอนที่ใจที่คน ยกตัวอย่างว่าเคยซื้อเคยกินสมมติ ต่อไปนี้กาเคยเดือนกี่ตอนกี่ตอนต้นคิดเป็นเบี้ยออมเสียกาเคยเห็น โคกเยาวชนเคยกินโคกวันละปองเดือนหนึ่งไม่กินแล้วออมได้สองพันสองต่อเดือน เพราะฉะนั้นที่กระเพียงซ่อนเตือนให้ออมทุกเรื่อง แต่เติมลบไปเคลียร์พื้นที่ที่ไม่เคยออมเนี่ย ทำได้ไหม อยู่ได้เลยทีนี้ อย่าเอาอะไรได้ตั้งลบไปได้ใช้นะไม่เลื่อนนะบอกให้นะ เราก็ซ่อนสะดวกกันไหมเนี่ยฮะ ทำได้นะอ้าว นี่เติมเวลาพอดีเลยดิยังเลื่อนทับเรื่องนาทีแล้วพอเติมต้องไปเลยฮะลาพอเลยนะ เอ้ยคว้ากินเลยวันนี้ผู้นำกับผู้นำผู้นำคว้าผู้นำนิดนึง ผู้นำวันนี้เติมลบไปแล้วครับบางเรื่องเติมทำไม่ได้บอกเพื่อนนะครับ ไล่คนเข้าใจผิดเวลามาเลยฮั่น อันนี้ไม่เอาอันนี้เราทำไม่ได้ สวยไม่เฉยเลือดเพื่อนเติมต้องมีสามชอหนึ่งต้องเริ่มชอต้องต้องเริ่มเชื่อสามต้องไปช่วยคนอื่นมาเขา ก็ที่ทำอะไรเติมต้องมีใจรักต้องมีรักและรักแน่นที่สำคัญไฟรุ่นกัน มีอย่างนั้นคนที่บ้านไม่ด้วยไม่เป็นลมแล้วมาได้ไหม เออ เข้าใจไหมแต่นี่หลังจากคนก็หัวหน้าดีอยู่อย่างหนึ่งเนาะผู้ยิ่งหมาว่าผู้ชาย เนี่ยประกงการนี้ประสบความสำเร็จแน่นอน เราอาจารย์เวลาเดินมันเดินไปตีล่างก่อนแล้วผู้ยิ่งเป็นจางเท้า เออเวลานอนนอน ล่างตื่นก่อนแล้วก็เดินก่อนผู้ชายจะรอก็ไปตามตื่นอย่างเดียวว่าข้าวทุกแล้วเออไม่ใช่รู้เรื่องเลยอย่างนี้นึง เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มจากตรงนี้นี่คือลานกระก้อนบอกลบไปแล้วเคลียร์พื้นที่เตะเท้าหน้าเดินได้เลยเข้าใจไหม เห็นนะครับเอา